แชร์เทคนิควิธีพูดหน้ากล้องให้เป็นธรรมชาตินะคะสำหรับมือใหม่หรือใครที่รู้สึกว่าเวลาตัวเองออกมาพูดหน้ากล้องแล้วมันไม่เป็นธรรมชาติอะมันดูแข็งๆมันดูเหมือนคนท่องสคริปต์มานะคะ ให้คุณลองคิดแบบนี้ก็คือ ให้คุณลองคิดว่าเหมือนมีคนกำลังถามคำถามคุณ หรือว่ากำลังสัมภาษณ์คุณอยู่ด้วยคำถามที่เป็นหัวข้อคอนเทนต์ของคุณอะอย่างเช่นอันนี้สมมติหมิงก็จะสมมุติว่า เหมือนมีคนมาถามว่าเฮ้ยครูหมิงคะเอ่อจะพูดยังไงให้มันดูเป็นธรรมชาติเวลาเราออกหน้ากล้องดีคะหมิงก็จะอ๋อวิธีพูดให้เป็นธรรมชาติเหรอคะก็ลองทำแบบนี้ดูสิคะแบบนี้ค่ะลองไปฝึกกันได้นะคะหรือว่าถ้าใครนะเป็นมือใหม่มากๆเลยแล้วก็กลัวกล้องคุณอาจจะลองนั่งเอียงข้างก็ได้เราสามารถใช้วิธีเหมือนสัมภาษณ์ได้เป็นการนั่งเอียงไม่มองกล้องแบบเก๋ๆถึงแม้ว่าเราจะอยู่คนเดียวก็ตามยังไงก็ลองเอาไปใช้กันดูนะคะ